อ่ะสวัสดีนะครับ ตามที่ทุกคนรู้นะครับว่าในเกมโปเกมอนโกเนี่ยยิ่งเราเนี่ยมีเลเวลสูงขึ้นมากเท่าไหร่นะครับโปเกมอนที่เราจะเจอเนี่ย ซี พี ก็จะยิ่งสูงขึ้นตามเท่านั้น เพราะฉะนั้นการอัพเลเวลตั้งแต่แรกๆเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก และทีนี้คลิปนี้ผมก็เลยจะมา ทำให้ทุกคนดูว่าการอัพเลเวลเยอะๆทีละทีเดียวเนี่ยเป็นยังไง ผมคิดว่าวันนี้ผมน่าจะได้ แสน xp up แน่ๆ บวกๆ ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ เดี๋ยวลองมาดูกันว่าได้เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าการที่จะทำได้แบบนี้ก็คือผมอาจจะต้องจับโปเกมอนใช่ไหมอ่าอย่างเช่น ตอนนี้มี weedle มาอย่างนี้ อ่าการจับ weedle เนี่ยนะครับ เป็นตัวแปรสำคัญอย่างหนึ่งเลยนะ ในการเปลี่ยนเลเวล ใครที่แบบหลบพวกนกหนอนหนูนกหนอนหนูเนี่ยที่ทุกคนบ่นกันว่านกหนอนหนูนกหนอนหนูเนี่ยอันเนี้ย แต่จริงๆแล้วอ่ะเราต้องจับให้ครบทุกตัวทั้งหมดนะฮะ อ่ะอันนี้ก็จับ weedle ไป ทำไมถึงบอกว่านกหนอนหนูเนี่ยห้ามพลาดเป็นอันขาดก็คือถ้าเจอเมื่อไหร่ก็จับให้หมดนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวผมเอาให้ดูดีกว่าว่าโปเกมอนที่ผมมีทั้งหมดเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างเนาะ เห็นว่าผมเนี่ยเก็บโปเกมอนไว้เอ่ออย่างละไม่กี่ตัวหรอก แต่ว่าถ้าจะเก็บไว้เยอะๆก็พวก caterpie weedle rattata pidgey นะครับ อ่ะไปดูที่ caterpie ก่อน ถ้า caterpie ตัวนี้นะครับ อ่ะผมมี candy ตอนนี้อยู่ หกสิบแปด candy นะ ซึ่งการ evolve ครั้งหนึ่งของ caterpie เนี่ยใช้แค่ สิบสอง เท่านั้น เพราะฉะนั้นในวันนี้ผมจะสามารถแปลงร่างได้ประมาณ ห้า ตัวนะครับ weedle นะครับ ตัวนี้ผมได้เยอะกว่า caterpie นิดหน่อยนะครับ ผมมี candy อยู่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด candy นะครับ ก็จะแปลงร่างได้ทั้งหมดนะครับ สิบห้า ตัวนะครับ ต่อมาเป็น pidgey ตัวนี้ ผมมี candy ทั้งหมดอันนี้เก็บไว้เยอะหน่อยนะครับ ห้าร้อยสี่สิบห้า candy ห้าร้อยสี่สิบห้า candy นะครับ หาร สิบสอง ผมก็จะได้ทั้งหมด สี่สิบห้า ตัวนะครับ ไปดู rattata ดีกว่า อันนี้ผมจับเยอะที่สุดนะครับ rattata เพราะว่า หาง่ายเนาะ ทั้งหมด candy ตอนนี้มี เจ็ดร้อยสิบ candy นะฮะ เจ็ดร้อยสิบ candy ก็จะแปลงร่างแต่อันนี้ต้อง แต่วันนี้การ evolve ของมันนะครับ ต้องใช้ทั้งหมด ยี่สิบห้า candy ถ้า เจ็ดร้อยสิบ หาร ยี่สิบห้า นะครับ ก็จะได้ประมาณ ยี่สิบแปด ตัวนะครับ อ่ะ ถ้ารวม caterpie weedle pidgey rattata สี่แค่สี่ชนิดนี้เข้าด้วยกันนะครับ ผมจะแปลงร่างได้ทั้งหมด เก้าสิบสาม ตัว แต่ว่านี่ยังไม่รวมเอาที่แปลงร่างไปแล้ว แล้ว transfer ไปให้ด็อกเตอร์เพื่อได้ candy มาหนึ่งอัน แล้วก็ไป evolve ใหม่อีกทีหนึ่งนะ อันนี้ผมคิดว่าน่าจะได้ประมาณ หนึ่งร้อย ตัวพอดี แต่ว่าเดี๋ยวจะเอาให้ชัวร์ๆ เดี๋ยวผมจะ evolve ตัวนี้เพิ่มด้วย ก็คือ Venonat นะครับ Venonat หรือคอมปังนะฮะ ผมตอนนี้ผมมีทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด candy นะ ใช้ทั้งหมด ห้าสิบ candy ในการ evolve เพราะว่ามันหาค่อนข้างง่ายสำหรับผมอะเพราะฉะนั้นผม evolve ไปเลยดีกว่า ผมมีเยอะ อ่ะ ต่อมาเอาตัวสุดท้าย Eevee ละกัน เพราะว่าอันนี้ก็หาไม่ยากเท่าไหร่ ตอนนี้ผมมี candy ทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า candy evo ครั้งหนึ่งใช้แค่ ยี่สิบห้า เดี๋ยวจะผมจะ evo สัก สาม ตัวเป็น สาม ธาตุ เดี๋ยวลองดูว่าจะเป็น สาม ธาตุได้หรือเปล่า อ่ะ อันนี้ข้ามไปก่อน มา มาเริ่มกันเลยดีกว่า แต่ว่าก่อนจะ evo ครั้งยิ่งใหญ่ของเรานะครับ ครั้งยิ่งใหญ่ของเรา เราก็จะใช้ Lucky Egg อ่ะ Lucky Egg โอ๊ย เดี๋ยวลืมบอกก่อน ให้ดู xp ผมผมก่อนดีกว่า เดี๋ยวให้ผมให้ดู xp ที่ผมมีตอนนี้ก่อนดีกว่าเนาะ ผมมี xp ตอนนี้ทั้งหมดนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพันแปดร้อยห้า xp นะครับ อ่ะ ก่อนเราจะเริ่มการ evolve ครั้งยิ่งใหญ่ของเราในวันนี้นะครับ ผมจะต้องใช้ Lucky Egg ก่อน เพราะว่าเราจะได้ xp คูณสอง เพื่อให้ได้ผลมากที่สุดนะฮะ ไปที่ไอเทมครับ กด Lucky Egg แล้วก็ใช้เลย ตอนนี้เราต้องแปลงร่างอย่างรวดเร็วนะครับ เพราะว่าเวลาของไข่เนี่ยมันมีแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้น แต่ว่า หนึ่งร้อย ตัวเนี่ย ผมคิดว่า หนึ่ง ชั่วโมง เออ ครึ่งชั่วโมงมันไม่น่าจะพอ น่าจะใช้เวลาสักหนึ่งชั่วโมง ผมว่านะ อ่ะ โอเค ทรานเซลตัวแรก
I wanna be the very best, like no one ever was. To catch them is my real test, to train them is my cause.
อ่ะ ตอนนี้นะฮะ เพิ่ง evolve Caterpie กับ weedle ไป เหนื่อยมาก ประมาณ ยี่สิบ ตัว อ้อ แล้ว evolve ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ผมจะ evolve แค่ร่างเดียวนะครับ ร่างเดียวคือร่างที่สองเท่านั้น จะไม่ไปถึงร่างที่สาม เพราะว่าร่างที่สามเนี่ยต้องใช้ candy ถึง ห้าสิบ เม็ดนะครับ มันซึ่งมันเปลือง ต่อไปนะครับ ผมจะเริ่ม evolve pidgey นะฮะ
I will travel across the land, searching far and wide. Each Pokemon to understand the power that's inside. Pokemon, gotta catch 'em It's you and me.
โอ้ยกว่าจะเสร็จนะฮะ ตอนนี้นะครับผ่านมาครึ่งทางแล้วนะครับ เพราะว่า Lucky Egg อันแรกเนี่ยผมใช้ไปจนครบเวลาหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเลเวลผมอยู่ที่เลเวลยี่สิบนะครับ อ่ะ เอ็กซ์ พี xp ที่เพิ่มมาตอนนี้นะครับ รวมอยู่ที่ หกหมื่นห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า แต่ว่า หกร้อยเจ็ดสิบห้า เนี่ยผมมีจับโปเกมอนเล็กๆน้อยๆมาด้วยนะเมื่อกี้นะ มันก็เลยเกินเกินมันไม่ใช่เศษศูนย์ศูนย์ศูนย์นะเนาะ หลังจากที่เรา evolve ไปหมดเรียบร้อยแล้วเนี่ยปรากฏว่าเรามีอย่างเงี้ยโคคูน่าเนี่ยโคคูนอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ เต็มเลยใช่ไหมทีเนี้ยเราก็จะเอาโคคูนพวกเนี้ย transfer ออก แล้วก็กลายเป็น candy ใหม่ แล้วเราก็สามารถแปลงร่าง weedle ที่ผมเก็บไว้อีก สามตัวตรงนี้ได้ด้วยอ่ะส่วน pidgey นะครับ แปลงร่างได้อีก แปด ที rattata ยังไม่ได้แปลงร่างเลยสักตัวนะครับ ยังค้างอยู่ เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยสิบเอ็ด candy อยู่เลย จริงๆ แล้วไอ้ตัว transfer ตัวนี้มันน่าจะมีแบบกด transfer ได้ทีละหลายๆตัวเนาะ เพราะว่ากด transfer ทีละตัวแบบมันก็เหนื่อยอะ่ะ มันแบบโอ๊ยกว่าจะเสร็จ อ่ะ เดี๋ยวเราจะลองใช้ Lucky Egg นะครับ แล้วก็แปลงร่างทั้งหมดอีกรอบหนึ่งโอเค ไปเลย
It's you and me. I know it's my destiny. Oh, you're my best friend. In a world we must defend. Our hearts so true. Our courage will pull us.
อ่ะ ตอนนี้นะครับก็เป็น rattata ตัวสุดท้ายนะครับ ที่ผมกำลังจะ evolve นะครับ <coughs> อ่าดูเป็นยังไง อันนี้ตัวสุดท้ายแล้ว Lucky Egg อันนี้ก็เป็นใบที่สองแล้วนะครับ ตอนนี้เอ่อ evolve ของผมก็หมดไปแล้ว สี่ ตัวนะครับ ก็มี Caterpie P weedle pidgey แล้วก็ rattata นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ทีเนี้ยเวลา Lucky Egg เหลือผมก็จะมาแปลงร่างตัวนี้ก็คือ Venonat หรือว่าคอมปังนะครับ คอมปังซึ่งจะแปลงร่างเป็นมอร์ฟีนนะครับ หรือว่า Venomoth นะครับ ก็ตอนนี้ Venonat ของผมมีเอ่อ Venonat candy อยู่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ เพราะฉะนั้นผมสามารถแปลงร่างได้ สาม ทีนะครับ ก็อันนี้เวลาใน Lucky Egg เหลือนะครับ อันนี้มันหาไม่ยากเท่าไหร่ ไม่รู้ผมหาไม่ยากนะ ผมก็จะ evolve ไปเลยแล้วกัน หลังจาก Lucky Egg นะครับ ผมหมดเวลาไปแล้วนะครับ ใบที่สองนะ หมดเวลาไปแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ จากตอนแรกที่ผมเลเวลแค่ สิบเจ็ด เท่านั้นนะครับ มี xp รวมที่แสนเจ็ดสามแสนเจ็ดหมื่นสามพันแปดร้อยห้านะครับ ตอนนี้ผมเลเวล ยี่สิบเอ็ด แล้วครับ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ แล้วก็ xp ตอนนี้มีทั้งหมด xp รวมเป็น สองแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ส่วนต่างที่เพิ่มมาก็คือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ครับ xp ที่เพิ่มมาภายในประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนี้เท่านั้นเองนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe แล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าผมมีคลิปอะไรเด็ดๆภายในในอนาคตเนี่ย เราจะได้ กลับมาดูอีกรอบเนาะ ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้ครับ ขอบคุณครับ